สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เรามาอัปเดต การก่อสร้างทางหลวงหมายเลข 202 นะครับ ช่วงจากอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญ ไปที่ อำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ขณะนี้เรา ติดตาม การก่อสร้างทางหลวงหมายเลข 202 จากอำเภอปทุมราชวงศามาที่ บ้านหนองผือที่เราเห็นอยู่ขณะนี้นะครับ แต่ยังไม่มีการก่อสร้างทางนะครับ เดี๋ยวเราลองไปต่ออีกทีหนึ่งนะครับ ที่อำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ถือว่าเป็นการอัปเดตตอนที่ 2 นะครับ บ้านหนองผือนี่ถือว่าเป็นบ้าน หมู่บ้านชุมชนที่มีความสำคัญก็คือจะมีแยก เลี้ยวซ้ายก็จะไปที่อำเภอชานุมาน แล้วก็ตรงไปที่จังหวัดมุกดาหารนะครับ ขณะนี้เราจะมุ่งตรงไปที่อำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ หรือว่า ทางช่วงที่เราจะไปนี่มีการก่อสร้างอีกไหม เป็นการอัปเดตการก่อสร้างตอนที่ 2 นะครับ ขณะนี้เราจะเข้าตัวอำเภอเขมราฐแล้วนะครับเหลือระยะทางอยู่ประมาณ 4 กิโลเมตรนะครับ เราติดตาม การก่อสร้าง ทางช่วงนี้มาตั้งแต่ อำเภอปทุมราชวงศา มาที่บ้านหนองผือนะครับ แล้วก็ ขณะนี้ก็มาถึง อำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีแล้วครับ ซึ่งแฟนคลับเคย ให้ข้อมูลมาว่า จะมีการก่อสร้างทางช่วงนี้นะครับ แสดงว่า โดยภาพรวมนะครับ คือผู้รับจ้างอาจจะยังไม่ลงมือก่อสร้างนะครับ อันนี้เป็นการอัปเดต ล่าสุดของแอดมินนะครับ คือเดือนตุลาคม นะครับ เอาไว้คลิปต่อไปนะครับ แอดมินจะลง ความคืบหน้า อัปเดตเป็นตอนต่อไปนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นตอนที่ 2ก็แล้วกันนะครับ เราขอจบเพียงแค่นี้นะครับ เราจะไม่ขอต่อ ไปถึง ภายในตัวอำเภอเขมราฐนะครับ ขณะนี้เราก็มาถึงประมาณ โรงพยาบาลเขมราฐนะครับ อีกสักประมาณ1 กิโลเมตรก็จะเข้าในตัวอำเภอ แล้วก็ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม คลิปสั้นๆนะครับ ถ้ามีการก่อสร้างแอดมินก็จะลงให้ท่านผู้ชมได้ดู ไปยาวๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ